สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกร็ดประวัติศาสตร์ รายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกที่มาที่ไปของสิ่งที่เราเห็นจนชินตา วันนี้เราจะพูดถึงเครื่องดื่มที่ขึ้นชื่อว่า เป็นอาหารพัฒนาสมองและร่างกาย นั่นก็คือ นมวัว คุณดื่มนมมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับ คุณอาจคิดว่าการดื่มนมเป็นเรื่องปกติของสังคมไทยมานานแล้ว แต่รู้ไหมครับว่า คนไทยส่วนใหญ่เพิ่งจะนิยมดื่มนมวัวอย่างจริงจังเมื่อไม่ถึง 100 ปีนี้เอง ทั้งๆที่วัวอยู่คู่กับสังคมไทยมาหลายร้อยปี นี่คือเรื่องราวของการเดินทางของนมวัวในสยามครับ เราต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งครับ คือสังคมไทยดั้งเดิมไม่ใช่สังคมที่ดื่มนมวัว แม้ว่าเราจะเลี้ยงวัวมานานเพื่อใช้ในการเกษตรกรรม หรือโคงาน และเป็นโคเนื้อ ก่อนช่วงสงครามโลกครั้งที่2การดื่มนมวัวนั้นจำกัดอยู่ในกลุ่มคนบางกลุ่มเท่านั้น กลุ่มชาวต่างชาติและชาวตะวันตก ซึ่งมีความต้องการบริโภคนมตามวัฒนธรรมของตนเอง กลุ่มแขกอินเดียที่มีการเลี้ยงโคเพื่อบริโภคผลิตภัณฑ์นมกันเองภายในกลุ่ม นักสังคมวิทยาชาวอเมริกันอย่างคาร์ลซีซิมเมอร์แมนได้บันทึกไว้ในช่วงทศวรรษ 2470 สมัยรัชกาลที่ 7 ว่า การกินอยู่ของคนไทยในชนบทอาจสรุปความได้ดังต่อไปนี้ คือไม่ดื่มนมหรือกาแฟ และโดยมากไม่ดื่มน้ำชา นี่คือภาพที่ชัดเจนว่าการดื่มนมยังไม่ใช่ส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตคนไทยส่วนใหญ่แม้แต่ในเมือง การส่งเสริมการเลี้ยงโคนมของรัฐบาลหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี 2472 จึงมุ่งเน้นไปที่โคงานและโคเนื้อก่อน เนื่องจากต้องใช้เงินและเวลาในการสร้างอุตสาหกรรมโคนมขนาดใหญ่ แต่จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญก็กำลังจะมาถึงครับ จุดเริ่มต้นที่แท้จริงของการเข้าถึงนมวัวในวงกว้างของคนไทย เกิดขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ราวปี 2483 ในช่วงเวลานั้นประเทศไทยประสบปัญหาขาดแคลนนมวัวอย่างหนัก เพราะเราเคยพึ่งพาการนำข้าวจากต่างประเทศ เช่นญี่ปุ่น แต่การขนส่งและการผลิตไม่เพียงพออีกต่อไป นี่เองเป็นจุดที่รัฐบาลต้องพึ่งพาตนเอง จึงได้อนุมัติให้กระทรวงเกษตราธิการ จัดตั้งบริษัททำนมขึ้นมา พร้อมกับซื้อโคนมและเช่าที่เลี้ยงเป็นการชั่วคราว การตัดสินใจในภาวะวิกฤตนี้เองที่ทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงนมวัวได้ท่ามกลางสินค้าอื่นๆที่ขาดตลาดอย่างรุนแรง แต่การส่งเสริมอย่างจริงจังและแพร่หลายเกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ในช่วงกลางทศวรรษ 2590 เมื่อทั่วโลกตระหนักถึงคุณค่าของนมในการช่วยพัฒนาการของร่างกายทำให้ร่างกายแข็งแรงและสูงใหญ่ การสนับสนุนจากต่างประเทศไหลเข้าสู่หน่วยงานราชการของไทย โดยเฉพาะกรมปศุสัตว์ทำให้โคนมวัวเป็นที่รู้จักในประเทศมากขึ้น เข้าสู่ช่วงต้นทศวรรษ 2580 อุตสาหกรรมโคนมไทยก็ก้าวไปอีกขั้น มีการพัฒนาสายพันธุ์โคนมโดยการนำโคนมจากต่างประเทศมาผสมกับพันธุ์พื้นเมือง และส่งต่อให้เกษตรกรได้เลี้ยง สิ่งนี้ได้ก่อให้เกิดเกษตรกรผู้บุกเบิก การเลี้ยงโคนมในพื้นที่ใกล้กรุงเทพ เช่นเพชรบุรี นครปฐม และราชบุรี จนกระทั่งเกิดโรงงานผลิตนมของตนเองขึ้น จุดสำคัญที่กระตุ้นให้คนไทยดื่มนมจนเป็นเรื่องปกติก็คือ การเข้ามาของบริษัทต่างชาติ เช่น บริษัทผลิตภัณฑ์อาหารโฟร์โมสต์จำกัด และการจัดตั้งฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ก ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการจุดกระแสและส่งเสริมการเลี้ยงโคนม และการบริโภคนมในประเทศให้เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด ตั้งแต่นั้นมาการดื่มนมก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ดังที่มีบันทึกไว้ว่า ร้านที่จำหน่ายเครื่องดื่มทั่วๆไป จะมีนมสดขายอยู่เสมอ นี่คือเรื่องราวของนมวัวครับ จากเครื่องดื่มแปลกปลอมที่สงวนไว้สำหรับชาวต่างชาติ สู่เป็นเครื่องดื่มสำคัญของชาติในเวลาไม่ถึง 100 ปี ขอบคุณที่ติดตามเกล็ดประวัติศาสตร์ในวันนี้ครับ หวังว่าเกล็ดความรู้นี้จะทำให้คุณมองกล่องนมในมือด้วยมุมมองที่เปลี่ยนไป แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ